เอ็มโคเกียนคองดูคองเรนเอ็มดูลอมินเอ็มมอนเนแคกนอนคังโชนทอ มินนูดันเวโอลีทรีหอ โคเอ็มแจ็คชัวบอลโอรังทีเอชโคเนินลำจีเดฮอชูอโตอัคเรนทรองลองที่โคแคงเดิมแบง ห่วง โคเบนคีอะฮอเนนโอยคอนนอนดอยคอนลำซีเอจีโนลออนคอนนออิชัวโนเดไฮซินโชคอนมอคอนดีดอยโนอฮอ L I คอนดีเอยูโควีโอเอ็นเนนหังเดละคอนโชนเวละคอนนอน3นอมมอเด10นอมอาไอ โคได เอ็นหังคอนกีเอ็กอีเอ็มนออิชูออนโนของดีลัมคอนโคนูเบคองคอนโคคองโคกีอดินคอนอนคอนทีวีทีคอนของชาซาว คอนโอยนูนเอชทีเดโอเวโอลองฮอ โคเด LNG โคเดไอเอ็นหังเด EP เวโอคังชินหลอ โคฮอมอยโครัน เอ็นหังไอ500ของละคร NH ดูละครคอนของมอคองเกียนมิน เบนคีไอมลูกโคลังฮอน คอนดอยโนที่นี่คอยนูคอนของโคนเทร NA ฮอ SNG เทโคโอยตองเทรทิมนูโคจีดู VN โคเอ็นโอจี 6โคดอยมินมอแซงควอน สาวฮอคองคอนเอ็นโอเดมจีเอ็นเอโคเมดอยดี6 NC ฮอมดูโคเนโช เนคองมินเทแบน ออนทอคองคองมอคอนคีโอเวโอเนฮอโอเอ็ม เอ็มคองลำซาวเอ็นเอ มิงเอนินเวโอออนฮอนบาว HT ออนเอ็มเอ็มลำจี ฮอมิมเอ็มไอโคของนออีโคคอง นาว มินฮิซาว เนโชโอไวเอ็มดัวโชนทอที่ของเอ็มมอคอนอนคังโชนที่เอเอ็มคอนเอลเทรคอนทินฮอ LNG โคชูอบาวมิงเคียนนู เนคองหลอ BC เดลฮอนแนนลอกีอดินลอทวองไลชิน โค โค LA ฮอไดนินแบนเนนหังทำทริโคนูคีไฮ CHN โคลาไฮดันนองควันทรอง เบลลออนเทรมาวเดซิสโคมเอ็มโอ GSC 2อองไลโคโค DHC ของโค ANH โคโคเดของโคนออีฮอมเน เบลลอเดคังโค GOP เกเนไฮวีเอของ SC มิงคองลอมอคอนลอลูออนชีอโคทรองนอมแตงฮอน NHN ทุกอย่างเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจหารู้สึกเหมือนมีอะไรจุกอยู่ที่ลำคอพี่ชายของเธอบอกว่ากำลังลำบากไม่มีเงินคืนหนี้แต่กลับใช้จ่ายอย่างสบายใจเพื่อตัวเองและครอบครัว คืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านหานั่งนิ่งอยู่เป็นเวลานานสามีของเธอเห็นเช่นนั้นจึงเอ่ยถามเบาๆเธอคิดถึงเรื่องเงินก้อนนั้นอีกแล้วใช่ไหม ฮาพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร เขาถอนหายใจ เขาไม่ได้ลำบากอย่างที่เธอคิดหรอกเพียงแต่เธอใจดีเกินไปเลยถูกเอาเปรียบง่ายๆคราวนี้หาไม่สามารถโต้แย้งได้เธอรู้ดีว่าหากไม่ไปทวงเงินก้อนนั้นอาจจะไม่มีวันได้คืนมาเลย คืนนั้นหานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารสายตาจับจ้องไปยังที่ว่างเบื้องหน้าสามีของเธอมินสังเกตเห็นอาการของเธอมาตลอดทั้งคืนเขารู้ว่าเธอคิดอะไรแต่ครั้งนี้เขาไม่อยากให้เธอเงียบและอดทนต่อไปอีกแล้ว เขาดึงเก้าอี้มานั่งตรงข้ามเธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฮาเธอจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ตลอดไปหรือไง ฮาสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังคงเงียบ พี่รู้ว่าเธอรักพี่ชายแต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเธอคนเดียวเงินก้อนนั้นคือหยาดเหงื่อของพวกเราทั้งคู่ เราจะยอมให้เขาหลอกไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้มินพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ ฮาเงยหน้ามองสามีแววตาเต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจ ฉันไม่ได้คิดว่าเขาหลอกฉัน เพียงแต่อาจจะยังไม่มีเงินคืนให้ตอนนี้ มินหัวเราะออกมาเบาๆแต่ในเสียงหัวเราะนั้นมีความขมขื่นและผิดหวัง ไม่มีเงินคืนคนที่ไม่มีเงินจะซื้อรถใหม่ซ่อมบ้านซื้อแล็ปท็อปให้ลูกได้ยังไงเธอจะปกป้องเขาไปถึงเมื่อไหร่ คำพูดของมินเหมือนมีดกรีดลงกลางใจหารู้ว่าเขาพูดถูกแต่สิ่งที่ทำให้เธอลำบากใจที่สุดคือสายสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างเธอกับพี่ชาย มินมองภรรยาของเขาอยู่นานก่อนจะเอนตัวพิงพนักเก้าอี้พูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ฉันไม่อยากให้ชีวิตคู่ของเราต้องรู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบแบบนี้อีกแล้วถ้าเธอไม่กล้าทวงฉันจะไปทวงเอง ฮาตกใจรีบพูดแทรก ไม่ได้ถ้าคุณไปทวงพ่อแม่จะต้องคิดว่าฉันอกตัญญูทำให้พี่ชายขัดแย้งกับฉันแน่ มินขมวดคิ้วแววตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง แล้วเธอจะทำยังไงนั่งรอให้เขาคืนเงินเองเหรอ คำถามนั้นทำให้หาพูดไม่ออกเธอไม่สามารถตอบได้เพราะแม้แต่ตัวเธอเองก็ยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นหาไม่รอช้าอีกต่อไปเธอไม่โทรไปแจ้งล่วงหน้าไม่ส่งข้อความถามไถ่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาคราวนี้เธอตัดสินใจไปหาพี่ชายถึงบ้านไม่เปิดโอกาสให้เขาหลีกเลี่ยงหรือหาข้ออ้างได้อีก อากาศในกรุงเทพช่วงปลายฝนต้นหนาวเย็นสบายแต่ภายในใจของฮากลับร้อนรุ่มเธอยืนอยู่หน้าประตูรั้วบ้านของพี่ชายสูดหายใจลึกก่อนจะผลักประตูเข้าไป ดินกำลังนั่งจิบชาอยู่ในสวนเมื่อเห็นฮาเดินเข้ามา เขาชะงักไปเล็กน้อย แต่ไม่นานก็กลับมาทำสีหน้าเป็นปกติ วันนี้ทำไมมาแต่เช้าจัง ไม่บอกล่วงหน้าให้พี่เตรียมต้อนรับเลยเหรอ เขายิ้มเยาะ ยกถ้วยชาขึ้นจิบอย่างสบายใจ ฮาไม่อ้อมค้อมอีกต่อไปเธอดึงเก้าอี้นั่งลง น้ำเสียงหนักแน่น วันนี้ฉันมาไม่ได้เพื่อพูดคุยเรื่องทั่วๆไปฉันต้องการให้พี่คืนเงิน 500,000 บาทที่ฉันให้พี่ยืมเมื่อ10 ปีก่อน ดินวางถ้วยชาลงบนโต๊ะ รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆหายไปเขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ กอดอก จ้องมองน้องสาวด้วยสายตายากจะคาดเดา เธอพูดตรงมากนะวันนี้แต่เธอแน่ใจหรือว่านี่คือเงินที่พี่เป็นหนี้เธอ ไม่ใช่เงินที่เธอเป็นหนี้พี่ ฮาขมวดคิ้ว พี่พูดอะไร 500,000 บาทนี้คือเงินที่ฉันให้พี่ยืมไปซื้อรถ พี่เป็นคนสัญญาเองว่าจะคืนภายใน3 ปี ตอนนี้ผ่านไป10 ปีแล้ว ฉันเพิ่งมาทวง อย่างนี้ยังไม่พออดทนอีกหรือ ดินไม่ได้โต้เถียง และไม่ได้แสดงความไม่พอใจเขาเพียงแค่หัวเราะเบาๆ แล้วลุกขึ้นเดินเข้าไปในบ้านสักพัก เขากลับออกมา พร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่เก่าและเหลืองซีดไปตามกาลเวลา เขาวางกระดาษแผ่นนั้นลงบนโต๊ะ แล้วเลื่อนไปทางฮา อ่านดูสิ แล้วเราค่อยมาคุยกันต่อ ฮาลังเลเล็กน้อย แต่ก็หยิบขึ้นมาทันทีที่สายตาของเธอไล่ไปตามตัวอักษรบนกระดาษ หัวใจของเธอเหมือนจะหยุดเต้น นี่มัน ลายมือของเธอ ตัวอักษรที่ยังดูอ่อนหัด ไม่เป็นระเบียบ แต่กลับคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดนี่คือลายมือของเธอเมื่อครั้งยังเรียนมัธยมปลาย เธออ่านทีละบรรทัด ทีละคำ ลมหายใจเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพี่เลี้ยงดูฉันจนจบมัธยมและมหาวิทยาลัย ฉันสัญญาว่าจะคืนเงิน 500,000 บาทเพื่อตอบแทนบุญคุณพี่ หาชะงัก ตกตะลึงไปชั่วขณะเธอเงยหน้าขึ้นมองพี่ชาย ดินพูดช้าๆ น้ำเสียงต่ำลงกว่าเดิม ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม คนที่ติดหนี้ไม่ใช่พี่ แต่เป็นเธอต่างหาก มือของฮาที่ถือกระดาษแผ่นนั้นเริ่มสั่นทุกอย่างรอบตัวเธอพร่าเลือน เหลือเพียงแค่ตัวอักษรบนกระดาษเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวที่เธอเคยลืมไปแล้ว เธอไม่อยากเชื่อนี่คือลายมือของเธอจริงหรือเธอเคยเขียนสิ่งนี้จริงๆหรือ ความทรงจำในอดีตค่อยๆไหลย้อนกลับมา เหมือนภาพยนตร์ที่กำลังเล่นถอยหลังแต่มันกลับพร่ามัว ไม่ชัดเจนพอให้เธอจำได้ทุกอย่าง เธอสูดลมหายใจลึก พยายามควบคุมอารมณ์ แต่ในใจกลับสับสนวุ่นวาย ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้น ดินยิ้มเยาะ สายตาของเขาไม่ได้แสดงความหลบหลีกอีกต่อไป แต่กลับมีความได้เปรียบและท้าทายเจืออยู่ในนั้น ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วใช่ไหม คนที่เป็นหนี้คือเธอ ไม่ใช่พี่ ร่างกายของฮาแข็งทื่อ หัวใจของเธอเหมือนถูกบีบแน่น เธอนั่งนิ่ง กระดาษแผ่นเก่าที่ยังวางอยู่บนโต๊ะเป็นหลักฐานที่โหดร้ายจากอดีตที่เธอเผลอลืมไปในหัวของเธอตอนนี้ ทุกอย่างยุ่งเหยิงไปหมด เธอเป็นเจ้าหนี้ แต่กลับกลายเป็นลูกหนี้ไปแล้ว ตลอด10 ปีที่ผ่านมา เธอเชื่อมาตลอดว่า 500,000 บาทเป็นเงินที่เธอมีสิทธิ์ทวงคืน เป็นเงินที่เธอกับสามีเก็บหอมรอมริบมาอย่างยากลำบาก แต่ตอนนี้ กระดาษแผ่นนี้กลับทำให้ทุกอย่างกลับตาลปัตร เธอเป็นหนี้พี่ชาย 500,000 บาทจริงหรือ คำสัญญาของเด็กสาวอายุ 16 ปีมีค่าเท่ากับหนี้สินทางการเงินหรือไม่ เธอเป็นหนี้พี่ชายนี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ถ้าไม่มีเขา เธออาจไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย อาจไม่มีงานที่มั่นคงในวันนี้ แต่เงิน 500,000 บาทนี้ไม่ใช่ของเธอเพียงคนเดียว มันเป็นผลจากหยาดเหงื่อแรงงานของสามีเธอ เป็นเงินที่ทั้งคู่เก็บสะสมมาเป็นเวลาหลายปีถ้าเธอยอมรับว่ามันเป็นหนี้ที่ต้องชำระ แล้วสามีของเธอจะยอมรับมันได้หรือไม่ คืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน หาแทบไม่มีสติอยู่กับตัวเธอไม่สามารถปิดบังเรื่องนี้จากมินสามีของเธอได้ เมื่อมินฟังเรื่องทั้งหมดจบ สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีเขาวางแก้วน้ำลงบนโต๊ะอย่างแรง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความไม่พอใจ สัญญาของเด็กอายุ 16 ปี ตอนนี้กลับเอามาใช้เป็นหลักฐานทวงหนี้อย่างนั้นเหรอ ฮาสะดุ้งเล็กน้อยกับปฏิกิริยาของสามีมินไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนแต่เธอรู้ว่าเขามีเหตุผลที่ต้องโกรธ เธอเคยคิดถึงฉันบ้างไหม เงินก้อนนี้ไม่ใช่ของเธอคนเดียว มันคือเงินของเราทั้งคู่ ถ้าเธอยอมรับว่ามันเป็นหนี้ที่ต้องจ่าย ก็หมายความว่าเธอบังคับให้ฉันต้องจ่ายหนี้ให้เขาด้วย คำพูดของมินเหมือนกระแทกเข้าไปในเหตุผลของฮา เธอกุมศีรษะ ความรู้สึกอับจนหนทางไม่เคยชัดเจนเท่านี้มาก่อนเธอควรทำอย่างไรดี ฮายังไม่ทันหาทางออกให้กับความสับสนในใจ ก็มีสายโทรศัพท์จากแม่โทรเข้ามา ทำให้เธอตกใจยิ่งขึ้นไปอีก เสียงของแม่ทางสายเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ฮา แม่ได้ยินมาว่าลูกไปบ้านพี่ดินเพื่อทวงเงินเหรอ ลูกทำอะไรลงไป มันเป็นพี่ของลูกนะ เมื่อก่อนมันเสียสละเพื่อลูก แล้วตอนนี้ลูกกลับไปทวงเงินจากมันอย่างนั้นเหรอ ฮากำโทรศัพท์แน่น รู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่ลำคอ แม่ลูกไม่ได้อกตัญญูแต่นี่เป็นเงินที่ลูกให้พี่ยืม เป็นเงินของลูกกับสามีพี่เป็นคนสัญญาเองว่าจะคืนภายใน3 ปี แต่นี่มัน10 ปีแล้ว แม่ถอนหายใจหนักๆ แต่ลูกลองคิดดูสิ ถ้าวันนั้นพี่เขาไม่ยอมออกจากโรงเรียนไปทำงาน ลูกจะมีวันนี้ไหม ลูกมีงานที่มั่นคง มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่พี่ของลูกยังต้องดิ้นรนลูกจะใจกว้างสักหน่อยไม่ได้เลยเหรอ คำพูดของแม่เหมือนมีดที่กรีดลึกลงในใจของฮา เธอเคยใจกว้างเธอเคยอดทนรอแต่ตอนนี้คนที่ถูกผลักให้จนมุมกลับเป็นเธอเอง ห้าขบเม้มริมฝีปากน้ำเสียงสั่นเครือ แต่แม่คะ500,000 บาทไม่ใช่เงินจำนวนน้อย มันเป็นเงินของครอบครัวลูก ลูกตัดสินใจเองไม่ได้โดยไม่คิดถึงมิน ปลายสายเงียบไปชั่วขณะก่อนที่แม่จะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าลูกจะทวงเงินจากมันก็ถือว่าต่อจากนี้ลูกไม่มีพี่ชายอีกต่อไป หาตัวชาวาบ มือเธอที่ถือโทรศัพท์ตกลงข้างตัวหัวใจเหมือนมีบางสิ่งแตกสลาย แม่ของเธอเพิ่งพูดว่าอะไรนะ เพียงเพราะเธอทวงเงินที่เป็นของเธอแม่ก็พร้อมจะตัดขาดสายใยครอบครัวอย่างนั้นเหรอ ฮาไม่มีแรงจะพูดอะไรอีกเธอตัดสายน้ำตาคลอจนทุกอย่างพร่าเลือน คืนนั้นเธอเล่าเรื่องนี้ให้สามีฟัง เมื่อมินได้ยินเขาฟาดมือลงบนโต๊ะเสียงดังน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธ เขาไม่เพียงแค่ไม่คืนเงินแต่ยังลากพ่อแม่มาเกี่ยวข้องด้วยงั้นเหรอ ฮากุมศีรษะพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันไม่รู้ว่าควรทำยังไงอีกแล้ว มินมองภรรยาตรงๆสายตาของเขาคมกริบจริงจังกว่าครั้งไหนๆฉันจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้ายเธอจะเอายังไง ฮาเม้มริมฝีปากแน่นเธอไม่สามารถตอบได้ในทันทีเธอไม่รู้จริงๆว่าจะตัดสินใจอย่างไร มินสูดหายใจลึกก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฟังให้ดีนะถ้าเธอยอมให้เงินก้อนนี้เป็นหนี้ที่ต้องจ่ายมันไม่ได้หมายความว่าแค่เธอจ่ายแต่มันหมายความว่าเธอบังคับให้ฉันต้องจ่ายไปด้วยถ้าเธอยังลังเลก็อย่าหาว่าฉันหมดความอดทน ฮายืนนิ่งตกอยู่ในความเงียบ เธอไม่เคยเห็นมินจริงจังขนาดนี้มาก่อน ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือเรื่องของชีวิตคู่ของครอบครัวของอนาคตของเธอเอง เธอต้องเลือก ฮานั่งเงียบสายตาจับจ้องลงบนโต๊ะแต่ในใจของเธอกลับวุ่นวายสับสนไปหมด ตรงหน้าของเธอคือผู้ชายสองคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต คนหนึ่งคือพี่ชายสายเลือดเดียวกันผู้ที่เคยเสียสละความฝันของตัวเองและทิ้งอนาคตเพื่อให้เธอได้เรียนต่อถ้าไม่มีเขาบางทีเธออาจไม่มีวันนี้ อีกคนคือสามีคู่ชีวิตคนที่ร่วมสร้างอนาคตกับเธอร่วมกันเก็บหอมรอมริบทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสร้างครอบครัวนี้มินไม่ใช่แค่สามีของเธอแต่เขาคือคนที่อยู่เคียงข้างปกป้องและแบ่งปันทุกอย่างกับเธอเสมอมา แล้วเธอจะเลือกทางไหน ตอนนี้ฮาต้องเลือกเพียงคนเดียว ถ้าเธอเลือกพี่ชายดิน ถ้าเธอยอมรับว่าหนี้500,000 บาทนี้เป็นของเธอ นั่นหมายความว่าเธอกำลังผลักภาระให้สามีต้องร่วมรับผิดชอบหนี้ที่ไม่ใช่ของเขา เธอจะสามารถมองมินที่กำลังหมดศรัทธาในตัวเธอได้หรือไม่ชีวิตคู่ของเธอจะยังคงมั่นคงต่อไปหรือเปล่าหลังจากเรื่องนี้ แต่ถ้าเธอปฏิเสธพี่ชาย เธอจะกลายเป็นคนใจร้ายเกินไปหรือไม่เธอกำลังลืมความเสียสละในอดีตหรือเปล่าเธอกำลังปล่อยให้พี่ต้องแบกรับทุกอย่างโดยไม่มีคำขอบคุณแม้แต่คำเดียวหรือไม่ พ่อแม่ของเธอพูดไว้ชัดเจน ถ้าลูกทวงเงินก็ถือว่าไม่มีพี่ชายอีกต่อไป สามีของเธอก็ประกาศอย่างหนักแน่น ถ้าเธอยังลังเลก็อย่าหาว่าฉันหมดเยื่อใย ฮาไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเท่านี้มาก่อน ไม่ว่าเธอจะเลือกใคร เธอก็จะสูญเสียอีกคนหนึ่งไป แต่มีทางเลือกไหนบ้างที่เธอจะไม่ต้องเสียใครเลย ฮายังไม่สามารถตัดสินใจได้ หัวใจและความคิดของเธอยังคงสับสนและวงเวียนอยู่ในสองตัวเลือกเธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ยังคงรักษาครอบครัวเล็กของตัวเองไว้ได้ โดยไม่ถูกตราหน้าว่าไร้หัวใจต่อพี่ชาย บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจัดเอกสารเก่าในบ้าน ฮาบังเอิญเจอซองจดหมายที่ซีดเหลือง ซุกอยู่มุมลึกของตู้ เธอหยิบมันขึ้นมา ในใจพลันเกิดลางสังหรณ์แปลกๆ นี่คือลายมือของพ่อ ฮามือสั่น ค่อยๆเปิดซองออกข้างในคือกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆของพ่อเธอ แต่ข้อความยังคงชัดเจน ดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นระรัว เมื่อตาเธออ่านมาถึงตรงกลางของจดหมาย ดินตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนเพื่อดูแลน้องสาวของเขา แต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้เขาต้องเสียสละไปตลอดชีวิตได้ฉันได้มอบที่ดินผืนใหญ่ที่บ้านเกิดให้กับเขาแล้ว ถือเป็นการตอบแทนถ้าหากวันหน้ามีข้อพิพาท เอกสารฉบับนี้จะเป็นหลักฐานว่าฉันได้ชดเชยให้เขาเรียบร้อยแล้ว ฮายืนนิ่ง มือกำกระดาษแน่น ดินได้รับมรดกเป็นที่ดินจากพ่อแม่ แล้วทำไมเขายังทวง500,000 บาทจากเธออีก เธอไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา ดินไม่เคยพูดถึงที่ดินแปลงนี้เลย ไม่เคยบอกว่าเขาได้รับการดูแลจากพ่อแม่แล้ว แท้จริงแล้ว เขาไม่ได้สูญเสียทุกอย่างเหมือนที่เธอเคยคิด แท้จริงแล้ว เธอไม่ใช่คนเดียวที่จะถูกมองว่าอกตัญญูถ้าไม่ชดใช้ให้เขา เธอจะปล่อยให้เรื่องนี้เงียบต่อไปไม่ได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ฮาหยิบเอกสารในมือ ขับรถตรงไปยังบ้านพี่ชายคราวนี้ เธอไม่มีความลังเลอีกต่อไป หัวใจของเธอเต้นแรง มือของเธอกำจดหมายแน่น ถ้าพ่อได้มอบที่ดินให้ดินเพื่อชดเชยการเสียสละของเขาแล้ว แล้วทำไม เขายังมาทวงเงิน500,000จากเธอ เธอไม่สามารถเข้าใจได้ ถ้าเขาเดือดร้อนจริง ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเสียสละมากเกินไปโดยไม่ได้อะไรตอบแทน แล้วทำไมเขาถึงปกปิดเรื่องนี้ เธอนึกถึงสีหน้าท้าทายของพี่ชาย นึกถึงคำพูดเย็นชาของเขาในวันนั้น เธอเป็นหนี้ฉันต่างหาก แต่ตอนนี้ขณะที่เธอกำเอกสารของพ่อในมือ ฮากลับรู้สึกเหมือนว่าเธอถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมจิตวิทยาของพี่ชายมาตลอดหลายปี เขาต้องการเงินจริงๆ หรือเขาแค่ต้องการให้เธอรู้สึกเป็นหนี้เขาตลอดไป เธอกัดฟันแน่น แววตาเปลี่ยนเป็นมุ่งมั่นมากขึ้น เธอจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ดำเนินต่อไปอีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ฮาปัดทิ้งทุกความลังเล คว้ากระดาษในมือ ขับรถตรงไปยังบ้านพี่ชาย ครั้งนี้เธอจะเผชิญหน้ากับเขาให้ถึงที่สุด ฮาผลักประตูรั้วไม้ เดินตรงเข้าไปในลานบ้านของดิน ครั้งนี้เธอไม่มีความลังเล ไม่มีความหวั่นไหวอีกต่อไป ดินนั่งอยู่ที่เก้าอี้หินอ่อน มือถือถ้วยชาเหมือนทุกครั้งเมื่อเห็นฮาเดินเข้ามา เขาสยะยิ้มบางๆ เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน อะไรนะ มาทวงเงินอีกแล้วเหรอ ฮาไม่ได้ตอบในทันทีเธอก้าวไปที่โต๊ะ หยิบเอกสารออกจากกระเป๋าถือ วางลงตรงหน้าพี่ชาย อ่านดูสิ น้ำเสียงของเธอเฉียบขาด ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ดินมองกระดาษแผ่นนั้น จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองหาด้วยสีหน้าสงสัยแต่เพียงชั่ววินาทีที่สายตาของเขาไล่ผ่านตัวอักษรที่คุ้นเคย สีหน้าของเขาก็แข็งทื่อไปทันที ฮากอดอก จ้องมองเขาตรงๆด้วยแววตาแน่วแน่ พี่ได้รับที่ดินจากพ่อแล้ว ทำไมยังมาทวงหนี้500,000 บาทจากฉันอีก ทั่วทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบสนิท ดินชะงัก มือที่จับกระดาษแผ่นนั้นกำแน่นขึ้นเล็กน้อย แววตาของเขาไม่ได้แสดงความมั่นใจและท้าทายเหมือนก่อนอีกแล้ว เขาเม้มริมฝีปากแน่น แต่ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ ฮายังคงจ้องมองเขา เธอต้องการคำตอบ แต่ครั้งนี้พี่ชายของเธอไม่มีคำตอบให้ ดินยังคงเงียบ สายตาของเขาจ้องอยู่ที่กระดาษพินัยกรรมราวกับว่ากำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเอง บรรยากาศภายในห้องหนักอึ้ง ไม่มีใครพูดอะไร ฮายืนรอ แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้รู้สึกกดดันหรือหวาดหวั่นอีกต่อไป เธอมีคำตอบของตัวเองแล้ว ในที่สุด หลังจากนิ่งคิดไปสักพัก ดินก็ถอนหายใจยาว ท่าทางของเขาดูอ่อนล้าลง พี่ไม่ได้ต้องการเงินจริงๆ เสียงของเขาเบาลง ราวกับเป็นการสารภาพจากใจ แต่พี่เคยชินกับความคิดที่ว่าเธอเป็นหนี้พี่ ฮายิ้มออกมาเบาๆ เป็นรอยยิ้มที่โล่งใจแต่ก็แฝงไปด้วยความขมขื่น พี่เสียสละเพื่อน้อง และฉันไม่เคยลืมแต่ความรักในครอบครัวไม่ใช่หนี้สินทางการเงิน เธอหยุดไปชั่วขณะ ก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ถ้าพี่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ฉันยังพร้อมช่วยเสมอแต่ไม่ใช่เพราะฉันเป็นหนี้พี่เป็นเพราะฉันรักพี่ ในฐานะน้องสาวที่รักพี่ชายของตัวเอง ดินไม่ได้ตอบอะไร แววตาของเขาอ่อนลงในที่สุด เขาก้มหน้า น้ำเสียงแผ่วเบาราวกับกระซิบ พี่ขอโทษ ฮาไม่ได้พูดอะไรต่อ จนถึงตอนนี้ เธอเพิ่งเข้าใจว่า ไม่ใช่เธอหรือพี่ชายที่เป็นฝ่าย ชนะ หรือ แพ้ ในเรื่องนี้ แต่ทั้งสองเพิ่งได้รับ อิสรภาพ จากกันและกัน ฮาเดินออกจากบ้านพี่ชาย หัวใจของเธอรู้สึกเบาสบายกว่าที่เคยเธอไม่สูญเสียพี่ชายไป และเธอก็ไม่ต้องเสียครอบครัวเล็กของตัวเองแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด เธอได้เรียนรู้บทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ทุกการเสียสละจะต้องได้รับการตอบแทนเป็นเงิน ดินเคยเสียสละวัยหนุ่มของเขาเพื่อให้ฮาได้รับการศึกษาแต่สิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่าเธอต้องแบกหนี้บุญคุณนี้ไปตลอดชีวิต ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่ใช่การแลกเปลี่ยนทางธุรกิจ ครอบครัวควรมีขอบเขตที่ชัดเจน แม้จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน บางเรื่องก็ต้องชัดเจนและโปร่งใสเพราะหากไม่มีเส้นแบ่ง ความรักอาจกลายเป็นภาระทางใจ และคนที่เคยรักกันอาจกลายเป็นภาระของกันและกัน ชีวิตคู่คือเรื่องของสองคน ไม่ควรให้บุคคลที่สามเข้ามามีอิทธิพล หากฮายอมให้ความรู้สึกผิดต่อพี่ชายครอบงำ และยอมรับว่าหนี้นี้ต้องชดใช้ นั่นหมายความว่าเธอไม่ได้แค่ทำร้ายตัวเอง แต่ยังทำร้ายสามีของเธอด้วย ความสัมพันธ์ของคู่ชีวิตต้องสร้างขึ้นจากความเข้าใจและความเชื่อใจซึ่งกันและกัน อดีตไม่ควรเป็นภาระจงใช้ชีวิตกับปัจจุบัน ฮาเคยใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึก เป็นหนี้บุญคุณ มาตลอดหลายปีแต่วันนี้เธอเข้าใจแล้วว่า อดีตเป็นสิ่งที่ต้องจดจำ แต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบกรับไปตลอดชีวิต เธอไม่ลืมสิ่งที่พี่ชายเคยทำให้เธอแต่เธอก็ไม่สามารถปล่อยให้มันมาผูกมัดเธอไปตลอดกาล คุณลุง คุณป้าคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ถ้าคุณลุง คุณป้าเป็นฮา จะเลือกทางไหน อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อแบ่งปันความคิดของท่านนะคะ และอย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลาย เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวครั้งต่อไปค่ะ